สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณครูทนุภามาทักทายเด็กๆ แต่เมื่อสักครู่เด็กๆ ทักทายคุณครูจิ๋มก่อนนะคะ ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อเด็กชายภูริศครับ ชื่อเล่นชื่อคิวครับ
โอเคไอคิว
อันนี้เด็กชายธพลสมศรีครับชื่อพีครับ
พีครับ
ชื่อเด็กชายทัศนัยบุรณันท์ครับชื่อเล่นชื่อต้นกล้าครับ
ชื่ออะไรครับ ต้นกล้า
ชื่อเด็กชายพิเดชครับ ชื่อเล่นชื่อทีมครับ
พิมพ์ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อประกรณ์เกียรติ ชื่อเล่นชื่อคอมครับ
ปะก็ ความครับนะครับ พวกเราอยู่ชั้นไหนกันครับ
ป .6/2 ครับ
ป.6 ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
สวนสนุกครับ
โอ
โรงเรียนเทศบาลสวนส้นุกครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับผม
อยากเป็นนักฟุตบอลครับอยากเป็นนักฟุตบอลครับ
ฟุตบอลนะครับ เย้ฟุตบอลครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวบ้านครับ
ธุรกิจเยี่ยมมากนะคะ การทำธุรกิจส่วนตัวต้องรู้จัก180 องศานะคะลูกต้องรู้จักต้องมีเขาเรียกอะไรนะบุคลิกที่ปราดเปรียวนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ทำนะครับ
ขอให้ ใช่ไหมเยี่ยมทำอะไรบ้างครับ
ขับรถช่วยพ่อกับแม่
ปื๊ดเก่งจังเลยนะ บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ตำบลบึงเนียมครับ
เบิงเงียวเดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้วเดี๋ยวใครอยากจะเจอคุณครูจิ๋มเนี่ย ติดตามที่ช่องไหนครับ
ครูพนิดาป.2
ครูอะไรครับ
ครับ
ครูอะไรนะคะทนุภา
พนุภา
โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปนะครับ มีโอกาสขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะ อยากจะสอบที่ไหนติดก็ขอให้ติดที่นั่นเนาะโอเคว่างๆก็มาพบคุณครูได้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า